เอาละค่ะ ขอบคุณพันเสียงในห้องส่งพี่อย่างนี้ด้วยนะคะ มากลับอยู่ด้วยกันต่อชั่วโมงที่ 2 นะคะ ยังอยู่กับพิชาที่นี่ MellowPOP กับช่วงนี้ Idol Playroom ค่ะ ฟังแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจเหลือเกิน เอาล่ะ มาชั่วโมงที่ 2 นี้นะคะ เรามีศิลปินมาร่วมพูดคุยกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาให้ได้ฟังกันนะคะ ต้อนรับพี่ๆ WHATSUP
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวั
ั
สวัสดีครับ
สดีค
บสวัสดีครับ
ครับ
่ะ เปิดตัวอย่างสูงเลยทีเดียวเสียงสูงหลงไปเลยเมื่อกี้ WHATSUP พี่ๆจ๋าจริงๆเราเคยคุยกันไปแล้วเนาะซิงเกิลที่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเผื่อชาว Mellow บางคนมาดูกันครั้งแรกอยากให้แนะนำตัวกันอีกทีได้ไหมจ๊ะ
สวัสดีครับ พวกเรา WHATSUP จาก MoveRecords นะครับ ผมอัพร้องนำนะครับ
ครับผมเอฟครับ
ผมสงเบสครับ
โอเคนะคะ3สมาชิกยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะครบหน้าค่าตากัน
ครับผม
นะคะ <laughs> พี่ๆจ๋า MellowPOP ของเรานะคะ ก็มีหลายๆคนเนี่ยดูไลฟ์สดอยู่กันตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นใครที่มีคำถามอะไรนะ อยากจะถามหรือว่าทักทายพี่ๆ WHATSUP นะคะ ก็ฝากเข้ามาได้เลยเดี๋ยวชาช่วยดูให้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นมาคุยกันหน่อยดีกว่าค่ะ จากครั้งแรกที่เหมือนแบบปล่อยซิงเกิลแรกของวงออกมาจนถึงตอนนี้เนี่ย นานประมาณเท่าไหร่ละ
ซิงเกิลแรกเลยเมื่อต้นปีที่แล้วครับ
ต้นปีแล้วก็ประมาณปีนิดๆได้ไหม
ใช่น่าจะปีนิดๆใช่ครับ
ปีกว่าแล้วเนาะเป็นไงบ้างคะ จนถึงตอนนี้
ก็ พูดถึงมันเหมือนการเดินทางครับ ก็เริ่ม ตอนนั้นเป็นจุดเริ่ม ตอนนี้ก็จะเดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมาก็มีคนรู้จักในนาม WHATSUP มากขึ้น ก็จะมีคนเริ่มมาติดตามบ้างอะไรเงี้ยครับ
แล้วในส่วนของแนวเพลงแนวดนตรีของเราล่ะคะมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปไหม
ยังยึดไว้อยู่ครับ ยังยึดให้มันเป็นรูปแบบเดิม แต่ว่า
ค่ะ
ก็จะเน้นสื่อ ปีนี้จะเน้นสื่อสารมากขึ้น เน้นให้มันแบบ เข้าคนฟังเข้าใจง่ายมากขึ้น เข้ากับคนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
นะคะ จนได้ซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลนี้ที่กลับมาคุยกันนะคะ ชื่อเพลงว่า
รักเล่นๆครับ
รักเล่นๆเพลงนี้พูดถึงอะไรก่อน
พูดถึงความสัมพันธ์ที่ ในยุคนี้ครับที่มันจะมีแบบนี้เยอะเหมือนทดลองกันก่อนในช่วงการทดลอง
ค่ะ
มารักกันเล่นๆดูก่อนถ้าใช่ก็เดี๋ยวคบกันยาวถ้าไม่ใช่
แยกกันไป
ก็แยกกันไปอะไรอย่างนี้ก็ บาง พอกลับมาที่รักเล่นๆเนี่ยก็จะมีทั้งคนที่คิดจริงแล้วคนที่อยากจะเล่นๆไปเลยอะไรเงี้ยครับคนที่คิดจริงก็จะช้ำไปอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้ยจริงเหรอ
เราเป็นตัวแทนของคนที่คิดจริง
เราเป็นตัวแทนของคนคิดจริงแต่ว่าคนที่เล่นน่าจะเป็นคนนี้หนูดูทรงแหละพี่เอฟแน่นอน
ใช่
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อุ๊ยพูดได้ไหม ใช่ไหมพี่เราเป็นฝ่ายคิดเล่นหรือเปล่าที่ผ่านมา
ก็ มีบ้างครับมี
นี่ไงเห็นปะ นี่ดูจากหน้าตาล้วนๆเลยเนี่ยเอาดีๆแต่คือคราวนี้อยากรู้ว่าเราแบบจุดเริ่มต้นของเพลงนี้มันเป็นแบบประสบการณ์ของพี่ๆเองด้วยป่ะที่เอามาแต่งเป็นเพลง
มีบ้างนิดหน่อยครับ
ของถูกคนแล้วครับของคนนี้นะครับ
ใช่ของพี่เอฟนี่แหละ ไหนพี่เอฟเล่าสิมันเกิดเป็นเพลงนี้ได้ไงอ่ะ
ก็ เริ่มจากเพลงนี้คือ
ไม่ต้องเล่าหมดนะชีวิตจริง
เอาคร่าวๆก็คือแบบคุยกันว่า
ค่ะ
เราจะเริ่มเพลงเนี้ยจะเอายังไงดีจะเอาเนื้อหาอะไรยังไง
ค่ะ
ปรากฏว่าเหมือนพี่ๆเขาก็คุยกันเอ๊ะจะให้เนื้อหามันเป็น รูปแบบไหน ผมก็เลยแบบเหมือนพูดมาแค่สั้นๆว่าแบบ รักเล่นๆดูไหมพี่อะไรเงี้ยแล้วแบบพี่เขาก็จด เป็นในชื่อที่เป็นชื่อของเพลงไว้อะครับ
อ๋อ <laughs> น้ำตาไหลแล้ว
เดี๋ยวขอทิชชู่หน่อยนะครับ
ก็คือถ้าถามถึงประสบการณ์ก็
ค่ะ
เหมือนเราก็เป็นตัวแทนของคนที่คิดจริงนั่นแหละครับ
อ๋อแต่ว่าคนที่เราไปคุยด้วยเขารู้สึกว่าเขาก็ที่เล่นที่จริง
ใช่ที่เล่นที่จริง
เหมือนจริงๆเขาคงลองคุยดูก่อนแหละเอาง่ายๆว่าแบบเอ้ยเข้ากันได้ไหมสุดท้ายถ้าเข้าไม่ได้ก็แยกย้ายไป
ใช่ใช่ ครับ แยกย้าย
แต่เรารู้สึกว่าเราเข้าได้สุดๆ <laughs> อย่างงี้ป่ะ
ประมาณนั้นนะประมาณ
รู้สึกว่าโอ๊ยคนนี้ใช่สุดๆอย่างเงี้ยเนาะแต่คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์แบบนี้เนาะบางทีมันก็แค่แบบไม่ตรงกันเท่านั้นเอง
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะอย่างพี่อัพกับพี่สงกะค่ะเคยมีประสบการณ์นี้ป่ะ
ไม่มีเลยครับ
โอ้ยหล่อมาก
ผมมีผม เอ่ยชื่อได้ไหมครับ
ได้เลยมีเป็นชื่อเลยเหรอ
ชื่อน้องมาลีครับ
น้องมะลิ
น้องมาลีถ้าน้องมาลีฟังอยู่ก็ จะพูดสื่อถึงน้องมาลีเลย
น้องมะลิ7 ขวบอะไรนะพี่
ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ตกใจเลย
ก็คือแบบ น้องมาลีนี่ก็คือตอนแรกๆก็คือแบบอยากจะลองรักเล่นๆดูก่อน แต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งก็เริ่มรักจริง
อ่า
แต่หลังๆเรียกไม่มาแล้วครับมาแต่ตอนกินอาหารแล้วก็นอน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูก็นึกว่าใคร
น้องมาลีก็เป็นแมว
โชว์บาดแผลที่น้องมะลิทำสิ
น้องแมว
น้องแมว
น้องแมวมีบาดแผลทิ้งไว้ไหม
โอ้เยอะอยู่ครับ
โอ้ น้องแมวเขาก็จะแบบน้องมะลิเขาอาจจะเล่นตัวนิดนึงเนาะเพราะเขาคงแบบไม่ได้รักใครง่ายๆ
ใช่ครับ ใช่
แต่ถ้าเขารักแล้วเป็นยังไงคะถ้าน้องมะลิ
ไม่รู้สึกเลย
เขาไม่รักใครเลยเนาะโอเค
ไม่รู้สึกถึงความรักเลยครับ
เศร้าไปอีกด้านนู้นล่ะคะมีประสบการณ์เคยแบบรักเล่นๆหรือว่าถูกรักเล่นๆบ้างไหม
เอาจริงผมไม่เคยมีแบบนั้นครับ
มีแฟนไหมก่อน
มีแฟนครับ
มีแฟนแต่
เคยมีแฟนมาตลอดแต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้
อ๋อไม่เคยเล่นเลย
ครับ
ทุกคนคุยกันจริงจังหมด
นี่ผมกำลังทำการแสดงอยู่นะ
<laughs>
วงการบันเทิงครับ
อ๋อวงการบันเทิง
อ๋อผมไม่เคยมีครับ
แล้วโหแล้วก็คือไม่พูดความจริงกันเลยนะคะหลังจากนี้เคยมีป่ะเอาจริงๆไม่เคยจริงเหรอ
ไม่เคยครับ ไม่เคยเรื่องแบบนั้น
อ่า
จริงๆไม่เคยมีความรู้สึกแบบว่าไปเรียนก็คือ
อืม
ไม่เอามันคือการแสดงก่อน
เผื่อคนนั้นเขาฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ขอคำถามใหม่ด้วยนะครับผม
คำถามต่อไปนะคะ แหมไปเลย ประมาณนี้แล้วกันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่อย่างที่บอกไปว่าบางคนก็อาจจะแบบลองคบกันเล่นๆคุยกันเล่นสุดท้ายอีกคนนึงคิดจริงมันก็มีคนนึงเศร้าไปว่างั้นเถอะนะคะแล้วตัวของแนวเพลงนะคะเพลงนี้เป็นแนวไหน
เป็นแนวนอนครับ
แน่นอนเลยค่ะดูจากเนื้อเพลงก็ต้องนอนอย่างเดียวแล้วค่ะอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยว เป็นป๊อปครับเราจะทำ
WhatsApp เป็นวงตลกนะครับผมไม่ใช่วงดนตรีนะฮะ
รู้สึกเลยค่ะว่าเป็นวงตลก
จริงๆจริงๆทำให้เป็น รูปแบบเดิมเลยครับก็คือเป็น
ค่ะ
จริงๆเราเป็นป๊อป R&B แหละแต่ว่าเพลงนี้จะแบบเน้นไปทางป๊อปเยอะหน่อยเพราะว่าเน้นสื่อสารมากกว่า
อืม อืมอืม อ๋อแต่จริงๆถ้าฟังเทียบกับหนูว่าต่างจากเพลงที่แล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับต่างเยอะ
เนาะ จะแบบอาจจะฟังง่ายกว่าอย่างที่พี่บอกว่าป๊อปฟังง่ายๆอะไรเงี้ยมีท่อนฮุกติดหูเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้การทำงานค่ะเบื้องหลังเพลงนี้มีใครร่วมงานกับเราบ้าง
จริงๆอ่ะเริ่มต้นกันด้วยตัววงนั่นแหละครับแต่ว่าหลักๆที่จะมาควบคุมทั้งหมดน่าจะเป็นพี่โอ๊บ
ค่ะ อืมโอเค
ของ MoveRecords ใช่ จะควบคุมทุกขั้นตอนเลยเพลงนี้ค่อนข้างจะมาจากพี่โอ๊บเยอะหน่อยเพราะว่าต้องการจะสื่อสารมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่าฮะตัวเนื้อเพลงเหรอคะ
และเพลงเราจะมีทีมครับเราจะมีทีมของ Move นี่แหละครับมาช่วยกันขัดเกลา
อ๋อมีเป็นทีมเลย
ใช่ครับ
แล้วด้วยตัววงเองนี่เข้าไปมีส่วนร่วมกับตัวเนื้อเพลงหรือว่าตัวแนวดนตรีเยอะไหมคะ
MoveRecords เนี่ยจะให้ศิลปินมีส่วนร่วมกับทุกขั้นตอนเลยครับ
อืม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 
ก็จะตั้งแต่เริ่ม
ค่ะ
จนถึงเนื้อเพลงจนถึง master เองต้องเข้าไปนั่งดูนะครับจนจบ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งทำเนาะเหมือนเราเอาแบบหัวไปสุมกันอยู่อย่างนี้เนาะแล้วก็คิดด้วยกันทำด้วยกันปรึกษากัน feel นั้นมากกว่าเนาะหลังจากที่เพลงออกมา100%ค่ะเข้าห้องอัดกันเรียบร้อยครั้งแรกที่ได้ฟังเพลงแบบเต็มๆอ่ะเป็นยังไงบ้างแต่ละคนถูกใจไหมเพลงนี้
ใช่ครับ
ผมส่วนผมก็คือโอเคเลยผม
ค่ะ
เป็นหนึ่งในเพลงที่ชอบที่สุดตั้งแต่ที่ปล่อยมา4ซิงเกิลของผม
อ่า
ผมชอบเพลงนี้
ชอบ
มากๆใช่ครับ
ทั้งที่เราไม่เล่นกับเขาเลยนะเพลงเนี้ยเอ้ยแต่ว่าพอเพลงออกมาเออใช่เลยตรงใจอย่างนี้เนาะ
ชอบเพลงนี้จริงๆครับรู้สึกว่าโอเคที่สุดเลยกับเพลงนี้
อ่า โอเค
ผมชอบมากครับก็คือ
ค่ะ
ด้วยความที่ เรามีความเป็นนักดนตรีอยู่สูงครับทำอะไรก็จะต้องแบบต้องยากเขาว่าต้องแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่พอมีพี่โอ๊บมาช่วยตบให
อืมอืม อืม ค่ะ
้มันเข้าแบบเน้นสื่อสารมากขึ้นให้มันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพอฟังออกมารู้สึกแบบมันก็สื่อสารจริงๆในวันที่เราฟัง
ค่ะ เออ
master ครั้งแรกเลยครับ
อ่าอ่ะแล้วตัวแบบว่าคนที่เป็นคนออกไอเดียรักเล่นๆล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ เหมือนกันครับก็ชอบกับเพลงนี้มากๆแล้วก็แบบวิธี
ค่ะ
คิดวิธีการทำเพลงก็รู้สึกจะ เหมือนจะเคี่ยวมากกว่าเดิม
เออเออยังไงอะพี่
ใช่แบบ เหมือนมันลงตัวยากไปนิดนึงตอนแรกๆนะคือแบบ
อืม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 
อย่างนี้จะดีไหมอย่างนั้นจะดีไหมทีเนี้ยทดลองกันไป
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะร่วมอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ครับเดี๋ยวมีแก้มี
อื ม
ปรับเปลี่ยนเมโลดี้นู่นนี่นั่นจน
ค่ะ
มันลงตัวกันทุกคนก็โอเค
อ่า
ครับก็เลยอ่ะชอบกันหมดทุกคนแล้วก็
ค่ะ
เลยเป็นตรงนี้เลยครับ <laughs> นานนานครับ
ใช้เวลานานเหมือนกันนะพูดถึงเนาะ
เพลงนี้นานมากครับเพลงนี้นานที่สุดเท่าที่ทำมาเลยครับ
นานนานนานมาก
จริงเหรอพี่ประมาณ
หนังสงครามเลยครับ
รวมๆแล้ว ฮะ มันยังไงนะมันสงครามยังไงนะ
หนังสงครามเลยครับเพลงนี้ขั้น
ประมาณกี่เดือนอะพี่ถ้าแบบรวมๆตั้งแต่เริ่มไอเดียมาจนถึงแบบเสร็จ100%อะ
ก็เสร็จเพลงที่3ก็เริ่มเลยครับก็ยาวๆมาเลย
อ๋อโอ้โห มีเกือบครึ่งปีอยู่นะ
ใช่ครับมันอย่างที่บอกไว้ครับคือเราอะติดความเป็นนักดนตรีเยอะไปแล้วก็
ใช่ปะ นึกออกของเพลงพวกพี่มันจะมีคอร์ดอะไรแบบอู้ไปตรงนั้นเหรอเฮ้ยกลับมาตรงนี้เหรอเฮ้ยไปทางนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบ
เออใช่ครับ ด้วยความพอนี้สื่อสารเรายังอาจจะแบบ ต้องปรับตัวนิดนึง
อ่า โอเคก็เลยปรับตบตบกันมาจนสุดท้ายมันลงตัวนะคะเป็นเพลงนี้ไหนๆก็มีกีตาร์อยู่กับเราทั้งทีแล้วหนูขอแบบเล่นให้ฟังสดๆสักนิดนึงได้ไหม
ใช่ครับ
ได้เลยครับ
จ๊ะ เย้อ่ะขอฟังสดๆสักหน่อยนะคะเพลงนี้โอ้โห
อืมอืม
เอากระโถนไหมคะพี่ ขาดซะหน่อย มา
เริ่มเลยไหมครับ
เดี๋ยวเอฟไปเอากองชุดมาแป๊บนึง
มันไม่เริ่มกันง่ายๆนะคะมา
เป็นคนปลอบใจแค่เพียงชั่วคราว เหมือนไม่เคยผูกพันไม่คิด ยาว แค่ วันเงาเงาของเรา เป็นเพียงแค่รักที่มันเท่าๆก็เท่านั้น เป็นคนที่เธอนั้นมาพักใจ ให้เหนื่อยให้เจ็บแล้วก็หายไป ไม่ควรต้องคิดอะไรไกลมากมายผ่านไป มีนานเธอก็ลืม ยิ่งหยุดยิ่งห้ามเท่าไรแต่ทั้งหัวใจ ทำไมมันยังคิดถึง แต่เธอ ใจมันก็รู้แต่ก็ยังรักเธอ มันแค่ความรักรักเล่นเล่นเท่านั้น ไม่ควรต้องคิดถึงกันไม่ต้องมีความฝันไม่ต้องมีกันดากันไว้รู้รักเล่นเล่นเท่านั้น มีเพียงแค่ฉันที่คิดไปไกล สุดท้ายแค่ฉันที่เสียใจ ประมาณนี้ครับผม
โอ้ย ดีมากๆไม่รู้จะพูดยังไงหนูชอบ pre-hook มากเลยอะพี่
เอาอีกรอบเป็นไง
pre-hook พอมากเลยอะ
โอ้
เมื่อกี้จังหวะที่ดีดแขนชนกันอยู่แล้วผมก็แบบมันไม่ถนัด
จริงไหมเนี่ยเอาจริงไหมเนี่ย
มันอยู่คาเฟ่เลยตอนนี้
ตะลิงตุงโป๊ะมากซิงเกิลที่แล้วเหรอคะอยากฟังใช่ป่ะ
ซิงเกิลที่แล้ว
แฟนๆในห้องส่งอยากฟังค่ะ
ร้องไงนะ
คุณจะเอาแขนชนผมสิ อ่ะผมจะเหยียบมาตรงนี้ก็ได้
บิดบิดเอง
ยอมมีทุกอย่างทุกอย่าง baby จะยอมในทุกอย่างทุกอย่าง baby เธอเราคงไปไม่ไหว รักของฉันไม่พอไม่ไหว มีแค่เขาที่เธอคือใคร เขาที่ทำให้เธอหวั่นไหวเองเขาที่ดูแลดักกว่าลุกก็ดูที่จ้ากว่ารักเขาที่ดูแลฟ้ากว่าร้อนเร็วที่ช้ากว่าเธอนั้นคงชอบคนรีบายแค่รักใสๆไม่พอใช่ไหม ให้เธอที่ชอบแบบที่เขาทำแบบที่เขาเป็น แค่เพียงบอกกันสักคำฉันให้เธอ รักเธอได้มากกว่านั้น ที่เธอมีทุกอย่างทุกอย่าง baby ที่ยอมได้ทุกอย่างทุกอย่าง baby แค่เพียงแต่ย้อนมาย้อนมา กลับมาเพื่อรักกันรักกันจะให้เธอทุกอย่างทุกทางมากกว่าเขา อยากให้เธอย้อนมา รักกัน ได้ไหม
ไปฟังเต็มๆได้ใน channel ของ MoveRecords นะครับผม ฝากเพลงของพวกเรา MoveRecords ด้วยนะครับผม
อย่าเพิ่ง
เอาพวกเรา WHATSUP จากค่าย MoveRecords ครับผมเพลงใหม่ก็คือรักเล่นๆนะครับผมเพิ่งปล่อยมาได้ 6 วันเอง
เดี๋ยวเขาจะมีเวลาให้ขายอยู่
เอาโทษที
อย่าเพิ่งรีบจบดิ
โอ้
ยังไม่รีบจบยังไม่ได้ถามเรื่อง MV เลยเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
แต่จะบอกว่าเมื่อกี้เหมือนเป็นแบบ live session ย่อมๆ เป็น feel แบบ mellow live session โอ้ยมันดีมากเลยอ่ะโอ้ทุกคนได้ฟังสดๆแบบนี้คงจะแบบเฮ้ยอยากดูตัว MV มากนะคะซึ่ง MV ก็ปล่อยมาแล้วที่บอกไปเฮ้ยเท่าที่หนูสังเกต2เพลงเนี้ย
ครับผม
ผู้หญิงใน MV พี่จะดู bad bad ทั้ง2เพลงเลยเนาะจะเป็น feel แบบ play girl นิดนึงอ่ะ
เพราะว่าพวกเราเป็นคนใสๆเรียบร้อย
อ๋อโอเค
มันก็เลยต้อง
คนดีนั่นเอง
คนดีนะคะ
ครับผม
ไม่ใช่
นี่คือคนดีท่านหนึ่งนะคะผู้หญิงก็จะเป็นฝ่ายแบบแบบตัว
ครับ
bad ท่านหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs>
อ่ะ MV เพลงนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมซิงเกิลล่าสุดค่ะรักเล่นๆเนี่ย MV เนี่ยถ่ายทอดประมาณไหนเรื่องราว
เรื่องราวของ MV คือคนสองคนที่มีอาชีพ ใกล้กันคล้ายกันคืออย่างผมก็จะมีอาชีพที่แบบ
อ่า
ให้บริการผู้หญิง
หรอ
ทางผู้หญิงก็จะให้บริการผู้ชาย
ใน MV อะหรอ
ใช่ใช่ครับ
อุ้ย
แต่ว่า ดันมาแบบ ดันมาเหมือนแบบ
เออ
รู้จักกันแล้วก็
เออเออ
เหมือนผู้หญิงก็มาใช้บริการผมแต่ว่าผมมาคิด
เออ
คิดไปแล้ว
คิดจริงอย่างงี้
ใช่เพราะว่าด้วยความที่อยู่ใกล้ๆกันด้วยแล้วก็
เออเออ
เวลาที่ผ่านไป ก็ทำให้รู้สึกว่าเราคิดไปเองคนเดียวอะไรเงี้ย
อื
ด้วยภาระหน้าที่ก็คือพอรับงานคนอื่นมันก็จะแบบมีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น
ม อ๋อ ซึ่งพี่เล่นเองด้วยมี
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะบทบาทนี้ที่ได้รับ
ก็จริงๆอ่ะผมกลัวมากเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเคยถามกับพี่ๆที่ค่ายว่าต้องเป็นผมเหรออะไรเงี้ย
เออทำไมไม่เป็นพี่เอฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เขาก็บอก เขาก็บอกว่าไม่ทันแล้วไหมอะไรเงี้ย
<laughs> เพราะเราเล่นแต่แบบ MV ไหนๆก็เล่นหมดอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับก็จริงๆอะกลัวว่า
เออ
พอมันมีผมมันเป็นคนจ้องตาคนยากแต่เขินๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเล่นกับ
เขินใช่ไหมอืม
น้องน้องเล็ก
น้อง ชื่อเล่นน้องเลยนะคะ
เล็กครับเล็กวสุ
น้องเรียกว่าสุครับ
น้องเล็ก อ๋อ
เล็กวสุก็ ด้วยความที่เขาเซียนมากๆเลยครับ
อืมอืม
มันก็ทำให้ มันง่ายไปหมด
อ
จริงๆก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นักพอ
ื ม ค่ะ
น้องเขาสื่อมาก็ได้อยู่ครับ
ค่ะ คือเขาก็เล่นเลยเขาก็ไม่ได้มีความแบบเคอะเขินอะไรเหมือนแบบพอสวมบทบาทปุ๊บเขาก็แบบเต็มที่เลยเนาะ
ใช่ กลายเป็นว่าผมต้องตั้งใจมากขึ้นเพราะกลัวจะน้องจะเสียเวลา
อ่า
เพราะต้อง standby ตั้งแต่11 โมงปิดกองเที่ยงคืน
ค่ะ
ใช่
ยาวเลยนะแต่ว่าจริงๆเราเห็นจะเป็นซีนกลางคืนเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ทำไมถึงต้องไปถ่ายแถวแบบเยาวราชแถวเมืองเก่าหรือแถวอะไรเงี้ยค่ะ
ภาพที่อยากจะสื่อเหมือนแบบเป็นหนังของหว่องกาไว
อืม วองกาไว
ในยุคนั้นอะไรเงี้ยครับ
เออเออได้ feel ได้ feel
ใช่ก็จะเป็นต้อง location นี้ประมาณนี้ต้องแต่งห้องให้เป็น
ค่ะ
โทนประมาณนี้ด้วยครับ
แสงสีมันจะประมาณนี้เนาะถ้าเป็นหนังของวงกาไวอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เออ เป็นทีมของ
พี่มาเดียว
พี่มาเดี่ยวเหรออุ้ยคือทีมทำหนังเลยเนาะ
ใช่
ใช่เป็นทีมทำหนัง
ใช่ไหมมาทำ MV ให้เลย
ใช่ครับ
ภาพสวยมากอะถ้าใครแบบว่าฟังเพลงเราชอบยังไม่ได้ดู MV ลองไปดู MV กันได้นะคะเพราะว่า MV ก็คือเต็มที่ภาพสวยเนื้อเรื่องดีอยากรู้ว่าตอนฉากบนเตียงเนี่ยพี่มันมีความแบบสมกึกสมกักติดติดขัดขัดอะไรบ้างไหม
คือพอน้องเล็กเขา
เออ
ไม่มีความแบบเขินออกมาครับมันก็เลยง่าย
เออเออเออ อ๋อ
มันก็เลยแบบ พอน้องโน้มมาปุ๊บอ่ะก็มองตาก็จบเลยอะไรเงี้ยง่าย
อ่ะ อ๋อ โอเคมันก็เป็นซีนหนึ่งคัดแค่ตรงนั้นเนาะ
ๆก็หลายรอบอยู่ครับ
เออจริงป่ะ
เพราะว่ามันต้องเจาะเดี๋ยวต้องเจาะนู่นเจาะนี่ใชุ่มุมใช่ครับ
หลายม ม อันนี้ถามพี่เอฟดีกว่าว่าอยากเข้าซีนนี้ไหม ส่วนตัวอยากเล่นซีนไหนที่สุดในวีนี้
เดินแถวเยาวราชก็น่าจะง่ายสุด
<laughs> ซีนหาของกินอย่างเงี้ยเหรอ
มองมีซีนที่เดินแถวเยาวราชน่าจะง่ายสุดถ้าให้เล่นซีนเมื่อกี้ที่พูดถึงเมื่อกี้นะผมน่าซีนนี้น่าจะร่วมทั้งวันนะครับ
ไม่ เออ ค่ะ กว่าจะผ่านนี้ใช่ไหมมันจะมีความเขินเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับมีความเขินก็
อ๋ออะ
เราน่าจะไม่เก่ง
แล้วคุณพี่ล่ะคะในฐานะที่เป็นคนดีมาก
ครับ
ถ้าแบบต้องมาเล่น MV เพลงเนี้ยซีนไหนที่เราอยากเล่นที่สุด
ซีนที่โดนเอาเงินปานะครับ
ทำไมอ่ะ
เงินปาใส่อยากได้ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
อยากได้เงิน
อยากได้เงินมากครับฝากขอเพลงที่ Mellow เปิดเพลงให้เราบ่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ
ชอบโดนเงินฟาดหน้าอ่ะ
ใช่ใช่ครับมีฉากที่เอาเงินฟาดผมอยากโดน
นี่ไง
feel นี้มาก
โอ้โห เอาล่ะนะคะก็เป็น MV ที่ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะหลังจากปล่อยมาตอนถึงตอนนี้ประมาณ6วันได้ไหมคะ
ใช่ครับ6
ใช่ครับ
เกือบอาทิตย์เนาะเป็นไงบ้าง
วันครับ
feedback ที่กลับมา
feedback จากกลางคืนมีคนขอคือเรายังเล่นกลางคืนอยู่
โอ้ อ่า
ก็จะมีคนที่ติดตาม WHATSUP อยู่ครับก็จะพูดถึงเพลงนี้ก็ขอ
ค่ะ อืม
ลองให้เล่นสดๆดูแล้วก็ล่าสุดมีไปเล่นที่งาน หน้าเซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
ก็ตลาดโสด
ตลาดสด
อืม
ก็มีกลุ่มคนที่ไปดูแล้วก็ร้องได้บ้างใช่ครับ
จริงป่ะ
มีคนตามเข้ามาใน
อาจจะแบบ
channel ของ YouTube ว่าฟังที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์วันนั้นตามมาฟังอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นอะไรที่แบบภูมิใจมากรู้สึก
อืมอืมอืม
เติมไฟให้เรามาก
ขอทิชชู่ด้วย
แต่ถ้าอยากให้คนฟังมากๆ
เฮ้ย
Mellow ต้องเปิดให้เราทุกวันนะครับผม
ใกล้แล้วหนูใกล้จะให้พี่ได้ฝากนะพี่เตรียมคำไว้เลยนะหนูให้พี่ฝาก5นาทีเต็มๆเลยโอเคป่ะ นะคะแต่ว่าเชื่อว่าถ้าใครหลายๆคนเนี่ยได้ดู WHATSUP เล่นสดๆอ่ะจะต้องตามมาแบบนั้นแหละนะคะเพราะว่าแบบเป็นวงที่เล่นสดดีมากแล้วตัวพี่เองร้องสดก็แบบเมื่อกี้ที่ทุกคนได้ฟังกันคือมันแบบ มันละมุนมันดีมันอบอวลไปหมดเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากซิงเกิลนี้ไว้กับแฟนๆชาว Mellow หน่อยค่ะ เอาทำไมเงียบ โอ้ขัด feel เลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยขายเลย
อ่ะพี่ขายก่อน
ก็
เอาแบบซีนซึ้งไหมอาจจะได้มีดนตรีประกอบให้
ครับทุกคนครับ ขออนุญาต ฝาก
ไม่เอาใช่ไหม
ฝากเพลงรักเล่นๆของเรา
อ่ะ
WHATSUP ไปด้วยนะครับก็เป็นเพลงที่ ขั้นตอนการทำงานนานมากแล้วก็ตั้งใจสุดๆนะครับอยากจะสื่อสารให้ทุกคนได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในความรู้สึกของทุกๆคนกับเพลงรักเล่นๆนะครับอย่าลืมนะครับไปฟังกันได้ใน Channel YouTube ของ MoveRecords นะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนเคยน่าจะผ่านประสบการณ์แบบนี้มามากเลยละครับ ผมอยากให้ลองเปิดใจเข้าไปฟังเพลงนี้ดู เพลงรักเล่นๆของพวกเรานะครับผมใน channel ของ MoveRecords แล้วก็ทุกช่องทางเลย พวกเรา WHATSUP นะครับผมฝาก ไว้ด้วยนะครับผมแล้วฝาก Mellow เปิดให้ด้วยนะครับบ่อยๆด้วย
ได้เปิดให้แน่นอนพี่เอฟอยากฝากเพลงนี้ให้ใครเป็นพิเศษไหมคะ
น้องมะลิ
นะของพี่
ก็ขอเป็นตัวแทน ในเพลงนี้ฝากให้ของคนที่
อืม
ตกอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วกันนะครับครับผมครับ
อืม ซีดเลยอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะขอตัวแทนหนึ่งคนเป็นดีเจเหมือนเดิมค่ะส่งเข้าเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันหน่อยดีกว่าจ้ะ ใครดี
พี่ส่งเลยผมรอ
อ่ะไอ้ส่ง
ฮะ
รักเล่นๆนะครับฟังเลยครับ
ไปฟังเลย
ฟังเลย